สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขานอีกนะครับ หัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ ทีเดียวสำหรับแพทย์จีนนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทราบรายละเอียดของโรคและก็นำไปใช้ในปฏิบัติ ในการดูแลตัวเองบ้างนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดหัวข้อวันนี้ก็คือ การ การรู้จักกับสมุฏฐานวินิจฉัย คือการวินิจฉัยสมุฏฐานของโรคในทางแพทย์จีนเนี่ยมีหลักอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องคำนึงถึงอวัยวะอังนะครับเป็นอวัยวะภายในอันหนึ่งที่เราได้ดูคลิปก่อนๆนี้ก็จะอธิบายไว้เหมือนกันว่าคืออะไรบ้างนะครับอันที่สองคืออวัยวะฟู่นะครับ ฟู่เป็นอวัยวะอะไรบ้างก็ให้กรุณา ย้อนไปดูสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ สภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ทั้งสามกลุ่มปัจจัยเนี่ยเป็นสมุฏฐานที่ก่อโรคในทางการแพทย์จีนนะครับ ปกติอวัยวะอังกะก็มีความสัมพันธ์กับ อวัยวะฟู่นะครับ ฟู่ก็มีความสัมพันธ์กับอวัยวะอัง ทั้งสองมีความปฏิสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ก็จะมาสัมพันธ์กับปัจจัย ภายนอกใหญ่ๆ ธรรมชาติ ฤดูกาลต่างๆนะครับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะครับมลภาวะแม้กระทั่งอาหารพวกนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่จะต้องมีส่วนในการที่จะก่อให้เราเกิดโรคได้ด้วยกันนะครับนี่ปัจจัยใหญ่ๆเป็นกลุ่มสมุฏฐานนะครับอันนี้ในทางแพทย์จีนเนี่ย มีการดูลักษณะทางคลินิกเป็นหลัก นะครับดูอาการป่วย ที่มาตรวจมาเจอทุกวันเป็นหลักนะครับในการที่จะ วินิจฉัยโรคในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การตรวจการดูแลของโรคเนี่ยนะครับก็จะดูเป็นกลุ่มอาการเป็นกลุ่มนะครับไม่ได้ดูเป็นเดี่ยวนะครับก็จะจับมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แล้วพอได้มาเนี่ยก็จะเกิดการวิเคราะห์เราต้องรู้จักการวิเคราะห์ อาการ ว่าเป็นอาการ หยินหรืออาการหยางอย่างน้อยก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเป็นหลักไว้ก่อนในการแบ่งแบ่งโรคนะครับเป็นอาการกลุ่มแบบไหนนะครับ หยินหรือหยางหย่อนกำเริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ศึกษาลักษณะ สิ่งบอกโรค จะค้นพบสมุฏฐานของโรค สิ่งบอกโรคก็คืออาการที่ปรากฏภายนอก ที่บอกว่ามีอาการอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจถึงสมุฏฐานว่าอะไรเป็นเหตุ มาจากสิ่งแวดล้อมหรืออวัยวะฟู่หรือมาจากอวัยวะไหนส่วนไหนก็จะ สามารถจะทำให้เราได้ทราบได้ เพื่อการสาวไปถึงส่วนประกอบของโรคต่างๆเนี่ยเราจะเป็นจะต้องศึกษานะครับเราจะเป็นจะต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้เป็นการเป็นวิธีการศึกษาโรคของ แพทย์จีนนะครับมีหัวข้อหลักไว้สอง สองอย่างให้เราศึกษาด้วยกันก็คือให้ศึกษาส่วนประกอบของโรคนะครับ ส่วนประกอบก็คืออาการต่างๆ ที่มาเจอหมอในวันนั้นนะครับแล้วก็ลักษณะ ลักษณะต่างๆของสมุฏฐาน ลักษณะสมุฏฐานต่างๆนี้ก็คือเช่นฤดูกาลร้อนกลางวันนะครับฤดูไหนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับเราสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็นอย่างไรบ้างเราต้องศึกษาพวกนี้นะครับสำหรับ ส่วนประกอบของโรคเนี่ยครับก็จะดูอาการต่างๆนะครับอย่างน้อยเราแบ่งเป็น สอง สองอย่างนะครับคือกลุ่มที่เป็นหยินหรือเป็นหยางก่อนนะครับ ถ้ากลุ่มที่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นว่ามีอวัยวะที่ทำงานมากมีไข้สูงนะครับ กระวนกระวาย หายใจลมหายใจร้อนใบหน้าแดงนะครับ มือเท้าร้อนนะครับ ลิ้นแดง ลิ้นแห้งลิ้นแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็ชีพจรเต้นเร็วอาการหงุดหงิดเหล่านี้เป็นอาการของหยาง เป็นกลุ่มอาการหยางนะครับ แต่ถ้ามีอาการเป็น อวัยวะทำงานช้าลงมีไข้ต่ำๆนะอ่อนเพลีย ใบหน้าซีดเซียวมือเท้าเย็น ลิ้นขาวนะครับ แล้วก็ ซึมง่วงเหงาหอนอนเหล่านี้ก็จะเป็นอาการของหยิน อันนี้กลุ่มที่สำคัญคือสองกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็แบ่ง เพื่อความ เพื่อการศึกษาต่อไปว่า อาการเหล่านี้มันจะพัฒนาการไปอย่างไร แล้วเราถึงมาแยกลักษณะ สมุฏฐาน ที่ก่อให้เกิดโรคที่มีผลที่ทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้ เหล่านี้คือ โครงสร้างของการศึกษาสมุฏฐานวินิจฉัยและนำไปสู่การวินิจฉัยรายละเอียดนำไปสู่การบำบัดต่อไป นะครับในเบื้องต้นก็อยากจะแนะนำกลุ่มที่สำคัญสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะต่างๆที่มีความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่เกิดขึ้นกับภายในนะครับและก็ภายนอกก็มีส่วนอย่างยิ่งที่ต่อให้เกิด โรคเรียกว่าเป็นสมุฏฐาน ที่เราจะต้องทำการวินิจฉัย ในครั้งนี้